สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะครับก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในคาบวิชาสังคมนะครับเราก็เรียนสาระภูมิศาสตร์เหมือนเดิมแต่วันนี้เนี่ยเราเพิ่มเติมก็คือครั้งก่อนเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับการดูภาพดูแผนที่และเขียนตอบใช่ไหมแต่คาบนี้เนี่ยเราจะเอาภาคใต้ของเราลักษณะภูมิประเทศลักษณะทางกายภาพ คราวนี้ครูแจ้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะว่าเธอเรียนจบหน่วยนี้เนี่ย เธอจะได้อะไรมาดูเป้าหมายครับเมื่อเรียนจบนักเรียนมีความรู้ความสามารถครับสืบค้นและอธิบายข้อมูลลักษณะทางกายภาพในภูมิภาคของตนด้วยแผนที่และรูปถ่ายนี่ครูวาดมาแล้วครูก็ดูจากในหนังสือดูจากหนังสือหน้า167เธอก็ต้องวาดนะที่จริงเขาบอกให้แปะแต่ว่าครูอยากให้เราวาดได้ผ่านเพราะว่าภาคใต้เนี่ยเป็นจังหวัดของเราเอง เราควรจะวาดสวยไม่สวยอีกเรื่องหนึ่งตรงนี้10คะแนนตอบคำถามอีก5คะแนน ก็วาดไม่สวยก็ไม่เป็นไร แต่ก็คือครูอยากให้เราได้ทำอย่าบอกวาดไม่ได้ถ้ายังไม่ได้วาดโอเคนะ มาดูแผนที่นี้ครูก็วาดครับแผนที่ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้ คราวนี้เรามาดูกันครับถ้าเธอจะเห็นเนี่ยนี่คือส่วนตอนล่างของโค้งตะวัน นี่มาไล่ดูเลยนะ ก็มีบนสุดนี้ก็ชุมพร จังหวัดตรงจุดสีแดงนะชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลานี่สงขลาบ้านเรา สตูล ยะลา ปัตตานีและก็นาราธิวาสถ้าเราจะเห็นเนี่ยเราอยู่ภาคใต้เราอยู่สองติดสองชายฝั่งเลยติดทะเลสองฝั่งก็คือฝั่งขวามือก็คือทะเลอ่าวไทยฝั่งซ้ายมือก็เป็น ทะเลอันดามันนี่รู้จักจังหวัดแล้วก็สามารถตอบได้ข้อหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดเธอดูสัญลักษณ์เนี่ยประเทศมันก็ต้องมีหมู่เกาะเยอะเนี่ยเธอดูเกาะนี่เกาะสมุย เกาะลันตาเกาะเต่า มาดูนี่ก่อนสตูลเนี่ยก็มีเกาะตะรุเตาเกาะอาดังเกาะลิบงเกาะลันตา เกาะพีพี เกาะยาวภูเก็ตก็มีเกาะราชาใหญ่เกาะราชาน้อยนี่ก็หมู่เกาะซิมิลัน นี่ก็สุรินทร์ใต้สุรินทร์เหนือนี่คือเกาะ โอเคนะแล้วก็นี้สีแดงๆนี่คือเทือกเขาดีภาคใต้เรามีเทือกเขาสำคัญอยู่ไม่ใช่เทือกเขาทิวเขาเทือกนี้แค่ช่วงหนึ่งแต่ถ้าเกิดทิวเนี่ยมันเป็นแนวซ้อนยาวเลยเรามีทิวเขาอยู่3ทิวเขาที่สำคัญครับเริ่มมาจากชุมพรนี่เลย ยาวไปถึงภูเก็ต ชื่อทิวเขานี่ทิวเขาภูเก็ตเนี่ยครับสีแดงๆเส้นนี้ครับยาวมาตั้งแต่ประจวบเลยยาวมาจนถึงภูเก็ตเลยจะมีทิวเขาอยู่เขาตั้งชื่อตามทิวเขาที่ไปสิ้นสุดก็คือทิวเขาภูเก็ต ส่วนมาตรงนี้ครับทิวเขา นครศรีธรรมราชเนี่ยมันกินพื้นที่ตั้งแต่สุราษฎร์ยาวไปตรังพัทลุงสตูลยาวไปถึงนู้นเลยแต่มันผ่านนครศรีธรรมราชมากเขาเลยใช้ชื่อว่าทิวเขานครศรีธรรมราชตามตัวเพื่อง่ายต่อการจำพอเสร็จแล้วครับต่อมาตรงนี้ครับ นี่ตรงยะลาตรงไปถึงติดตรงนี้ชายแดนแล้วนะตรงนี้ชายแดนก็คือ ประเทศมาเลเซีย เนี่ยลงไปถึงตรงนี้ครับก็เป็นทิวเขาสันกาลา คีรี ทิวเขาสันกาลาคีรีตรงนี้ครับกินพื้นที่ไป โอเคนะคราวนี้ถ้าเกิดจะสังเกตภาคใต้เรามีเขื่อนอยู่2เขื่อน สัญลักษณ์เขื่อนก็อยู่แบบนี้ครับเดี๋ยวครูว่าได้ดูบางทีกระดานมันเล็กไปหน่อย นี่สัญลักษณ์เขื่อนเนี่ยจะอยู่รูปแบบประมาณนี้ นี่เป็นที่เหมือนกับเขื่อนกั้นแล้วก็มีน้ำคล้ายๆนกบินแบบนี้ แบบนี้ครับสัญลักษณ์แบบนี้คือเขื่อนคราวนี้เรามีเขื่อนภาคใต้เราครับเขื่อนบางลางอยู่ที่จังหวัดยะลาตรงนี้ครับ แล้วก็ส่วนขึ้นไปตรงนี้ครับนี่เขื่อนรัชประภาเห็นไหม เขื่อนรัชประภานี่ก็เป็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยภาคใต้เรามีอยู่2เขื่อน โอเคส่วนแหล่งน้ำทะเลสาบของเราเนี่ยเราก็มีทะเลสาบอยู่ใหญ่ๆอยู่ครับต่อมาตั้งแต่พัทลุงจนถึงสงขลาถ้าเกิดเธอผ่านพัทลุงก็เห็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมทะเลน้อยแล้วก็มีทะเลสาบสงขลาต่อกันมาครับถึงสงขลา นี่ก็ลักษณะเป็นประมาณนี้ คราวนี้พอเราวาดได้แล้วเนี่ยเราตอบคำถามไม่ยากแล้ว ดูตามเลยนะเพราะในนี้ครูก็เอาเป็นในหนังสือเธอหน้า62 63นี่คือหน้า62แบบฝึกเธอต้องวาดเอง วาดสุดฝีมือ สวยไม่สวยไม่ว่ากันส่วนนี้คือหน้า63แบบฝึกหัดต้องตอบคำถามจากพวกนี้ครับ เธอจะดูหน้า167แล้ววาดเองก็ได้หรือจะดูของครูก็ได้เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปไว้ให้ใกล้ๆ ต่อมาครับ ตอบคำถามเลยจากนี้ครับจาก ภูมิภาคแผนที่ภาคใต้เราแผนที่นี้เป็นแผนที่อะไร ชื่อแผนที่อยู่ด้านบนเสมอ แค่ตอบครูไม่พูดจังหวัดที่ปรากฏในแผนที่มีจังหวัดอะไรบ้างนี่ครูใบ้แล้วภาคใต้เรามี14จังหวัดเธอก็ดูเลยครับที่จุดสีแดง หรือดูในหนังสือหน้า168ก็ได้มีคำตอบเหมือนกันเนี่ย หน้า167เป็นรูปแผนที่หน้า168จะเป็นบอกพวกนี้เหมือนกันเธอจะดูก็ได้3ทิวเขาในภูมิภาคนี้มีทิวเขาอะไรบ้างเนี่ยทิวเขาทิวเขาทิวเขาครูก็บอกแล้วเขาจะมีอีกมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่คือนี่แหล่งน้ำขนาดใหญ่ ทะเลน้อยกับทะเลสาบสงขลาใช่ไหมต่อมา 4 ลักษณะภูมิประเทศที่สังเกตจากแผนที่เป็นอย่างไรเมื่อกี้ครูพูดได้แล้วตอนเกริ่นครับภาคใต้เราเป็นที่ราบลุ่มติด ทะเลสองชายฝั่งขวามือคือติดอ่าวไทยทางขวามือติดทะเลอันดามันทางซ้ายมือตอบก็ประมาณนี้ครับภูมิประเทศของเรา ต่อมาข้อ 5 สถานที่สำคัญของภูมิภาคนี้มีอะไรบ้างเธอก็ดูเลยครับเดี๋ยวเขื่อนบางลางก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเขื่อนรัชประภาก็สถานที่ท่องเที่ยวหรือทะเลน้อยทะเลสาบสงขลาก็ใช่หรือเธอจะเอาเป็นหมู่เกาะสมุยหมู่เกาะพีพีหมู่เกาะลันตาหมู่เกาะซิมิลันหมู่เกาะลิบงหมู่เกาะตะรุเตาเนี่ยเธอก็เขียนได้หมดเลยครับพวกนี้เป็นสถานที่สำคัญเป็นสถานที่ท่องเที่ยวภาคใต้เราติดทะเลครับเลยมีเกาะเยอะที่สุดแล้วในประเทศไทยภาคใต้มีเกาะมากที่สุดแล้วก็มีเกาะสำคัญสำหรับท่องเที่ยวไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าคนไทยคนภาคอื่นครับก็นิยมจะมาเที่ยวภาคใต้มาเกาะครูก็ไปเที่ยวครูก็ชอบเนี่ยครูไปครูนั่งดูเกาะตอนครูเขียนนะครูไปเกือบครบทุกเกาะแล้วสมุยไปแล้วลันตาไปแล้วเกาะเต่าไปแล้วตรงนี้ไปหมดแล้วแต่มีอยู่เกาะที่ไม่เคยไปทีเนี่ยที่ครูเห็นเนี่ย4เกาะมีเกาะสุรินทร์ใต้กับสุรินทร์เหนือไม่เคยไป แล้วเกาะราชาใหญ่เกาะราชาน้อยไม่เคยไป นอกนั้นครูไปมาหมดแล้วทุกเกาะเพราะว่าครูก็ชอบเที่ยวทะเลเหมือนกันโอเค คลิปนี้ไม่ยาก ใช่ไหม จะยากก็ตอนที่เธอวาดรูปนี่แหละแต่ก็ครูอยากให้เราวาดบ้าง แสดงฝีมือบ้างครูก็สอนศิลปะเธอแล้วไอ้นี้ก็เป็นภูมิประเทศภูมิภาคของเราเองครับ ก็วาดสวยไม่สวยไม่ว่ากันเอาให้สุดฝีมืออย่าบอกว่าวาดไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลงมือวาด โอเคไหมครับโอเคงั้นคลิปนี้ครูก็ขอจบการบรรยายการสอนแบบอัดคลิปวิดีโอ YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอนักเรียนรักษาสุขภาพห่างไกลปลอดภัยจากโควิดครับสวัสดีครับ